สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เตรียมพร้อม เริ่มโอนเงินเข้าบัญชีแล้ว กลุ่มไหนรับเงินเข้าบัญชีสูงสุด และรับเงินสดกดได้ ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะวันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ เงินเข้าอีกแล้วค่ะ สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ นั่นก็คือกลุ่มเบี้ยผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี ได้รับเงินสงเคราะห์ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน เบี้ยผู้สูงอายุที่มีรายได้มากกว่า สามหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทต่อปี ได้รับเงินสงเคราะห์ ห้าสิบ บาทต่อเดือน และในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนนะคะ เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ส่วนที่เกินจาก หนึ่งร้อย บาท ผู้ถือบัตรต้องเป็นผู้ชำระเอง และในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเงินเบี้ยความพิการ ทั้งนี้นะคะ ผู้มีสิทธิ์สามารถติดตามข่าวสารได้จากทางช่องในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ